สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้เราก็นะครับ อยู่ทีมงานพีทีเช่นเคยครับ เดี๋ยวเราจะพานั่งรถคันนี้ครับร็อกกี้คันสีน้ำเงินนะครับ สาวราชภัฏกัน ครับร็อกกี้เสี่ยออสครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวดูสาวราชภัฏกันครับ ทีมงานพีทีครับวันนี้เช่นเคยครับ ไปนั่งเล่นๆครับไปดูสาวราชภัฏครับ สวยงามครับสวยงาม สวยงามตามทุกเรื่องครับ บางฝุ่นเสียอันจัดครับเสมอเป๊ะเลย สามผืนครับศิษย์หลวงปู่แก้วครับ ที่ทุกคนแปะครับ โอ้ฝุ่นกระดาวกระแลดโอ้บอกสิเลยเอาไหนเด็กอ่ะ ฮะ โสดไหมเนี่ย โสด พาไปดูสาวไอ้ราชภัฏหน่อยเด้อ
เที่ยวนี้ไม่ได้ไปราชภัฏครับ
ไปไหนครับ
ไปงานเผาครับ
โอ้สิเลยจะไปดูสาวราชภัฏซะหน่อย โอ้พลาดอีกแล้ว
ไปเที่ยวไปเที่ยวครับ
นี่เหรอ
อาจารย์
ค่าจ้างค่าข้าวเนี่ยวันละ50 บาทนะ โอ้ นี่ครับร้านสีน้ำเงินครับ นี่ครับเพจเครื่องเสียงครับโอ้สุดยอดครับเครื่องเสียงตัวนี้ครับราคาอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าครับผมไม่ค่อยได้เป็นกระจกไฟฟ้า ดูหัวเกียร์ครับว้าคนขับก็หล่อครับโสดด้วยมึง
สนใจติดต่อได้ครับ
อ้าวติดต่อได้ไงอ่ะ
ทางเฟซบุ๊ก
ก็บอกเขาดิ Facebook อะไรอะไรยังไง
จากครับผม
ประจักษ์ครับประจักษ์ครับผม Facebook ครับโสดครับ จริงจังมากเลยครับขับรถ อายกล้องไหมเนี่ย <laughs> มึง
ไปต้องไปเที่ยวไปเที่ยวจะเวียนจุย นั่นนะครับ
คันนี้จัดเต็ม เสียงลมเสียงกลาง ดูทางครับโอ้โหแต่ก็ยังดีกว่าวันนั้นนิดหน่อยครับ ไซงอนครับไซงอนจอดอยู่ครับไซงอน มาเลย
รถรอลงไป
ใช่ไหม ขับรถลง ไปดูไซงอนครับไม่ลงบุม สวยครับรถคันนี้ เขาไม่รู้ว่าเราอยู่ในรถหรอก นี่ไปเทงานเหมากันครับ ไปอยู่แถวๆตรงไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย รอเสี่ยจักรพาไป หัวเกียร์ไม่รู้จะใส่ยาวมาทำไมไม่เคยจับสุดสักทีครับ จับแต่ไอ้ตรงข้างล่าง ต่อยาวเพื่ออะไรเนี่ย
ใส่ง่าย
มันเกี่ยวไหมเนี่ย
เกี่ยว
ดู ถอยไปถอยไป รถเปล่าต้องถอยรถหนักเอ็มโอที่โจลอซัน จะเอกันครับ สลิงลือ
รอบเลยเนี่ย
มือ ฮะ
รอบเลย เนี่ยต้องวิ่ง
รอบเร็ว รถรอบเร็ว
ก็เปิดไฟ
นี่ทีมงานอะไรนี่
ที่สุดอย่าง
นี่นะ โอ้
ไป ที่ยังไง ที่30
เดี๋ยวเรามารีวิวตรงนี้กันต่อ โอ้สลิง โอ้ยมึง <laughs> นี่เกี่ยวเลย
แล้ว
บอกแล้ว เอาหมดเลยบอก โนให้เขาเซงทำไม
วันก่อน เซ็ตน้ำมันช่วงนี้ แต่น้ำมัน500
ประมาณ500วิ่งวันหนึ่ง
วัน ได้มา10 เที่ยว
ร็อกกี้ครับรุ่นนี้ร็อกกี้ ร็อกกี้ไล่แซงเขาอีก เออ แซงครับแซง150ครับ แซง150ครับทางสนามกอล์ฟ บุรีรัมย์
ดูก็พูดไป
เหมือนฝนจะตก ฝนตกมานี่จบเลยครับ จอด หรือวิ่ง จอดหรือวิ่ง แป๊บเดียวเกียร์หกแล้ว ว่าจะไปดูสาวราชภัฏหน่อยไม่ได้ดูโอ้ย เสียจัง
มาช้าไปครับ
น่าจะเต็มแล้ว
เขาเครื่องอัดไหม
นี่ครับ บางครั้งก็เคยเห็นแต่วิ่งตามบ้านนอกครับมาดูในเมืองบ้างครับ การวิ่งจะลำบากขนาดไหนครับ คนกรีดยังอยู่ครับแต่ว่าโอ้ รถเยอะครับ ไม่เหมือนบ้านนอกเรา
ต้องมีหลายเที่ยว วัน10 เที่ยว
ครับทางเข้าบ่อเฮ้ยทางเข้าบ่อทาง ที่เทครับ ที่เทตรงนี้ซอยนี้ ที่ผมเคย เข้ามารีวิวตอนนั้นครับ ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้ว ซอยนี้เล็กมาก10 ล้อนี่ เข้ายากครับ ถ้าได้ถึง6 ล้อ นี่ครับเจอกันอย่างนี้ต้องถอยครับทางนู้นต้องถอย เสียสละ โอ้เต็มเร็วมากเลยครับ เอาอ้วนในมอเตอร์ไซค์ วันนี้วิ่งกี่คัน4 คัน 5 คัน โอ้ทางเนี่ยแบบสุดยอดเลยเป็นลูกคลื่น น่าจะเริ่มเก็บงานเลยมั้ง นี่เสร็จแล้ว แต่ก่อนมี เขาเรียกอะไรนะ ถ้าภาษาเขมรเขาเรียกตะโม ภาษาไทยก็อะไรเขาเรียก โพนครับโพน โพนแต่ก่อนอยู่ตรงนี้แหละเอาออกแล้ว เอาโพนออก โอ้ มีแต่ก้อนหินครับ ข้างบนนั้นก็เริ่มเก็บงานครับ ลูกเก็บงาน ใช้รถไถ47แรงครับ เก็บงานโอ้โห ถือว่าสุดยอดนะครับคนขับรถไถ สุดยอดมาก มีแต่ก้อนหินครับ ดินอย่างนี้ข้างบนนี่แข็งนะ ขับยากครับดินแบบนี้ โอ้โห นี่ครับพื้นที่ เก็บงานได้ละเอียดมากเลย กี่เที่ยวเลย3 เที่ยว บ่าย 3เพิ่งได้3 เที่ยว
สามได้พักสาม
อ๋อ วันละ10 เที่ยวก็พอครับวันวันหนึ่ง เตือนเตือน เบอร์มาไหน เบอร์สามช่าหน่อยครับ ในเบอร์สามช่าอะไรเดียวเลย ดูเพื่อนครับ มันไม่ได้ยิน รถไถเสียงดัง โอ้ เราไม่มีใจลง โอ้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวก็รอชมคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ